สวดได้ตลอดเวลาทุกมีลมหายใจเข้าออก ตลอดเวลาที่มีลมหายใจเข้าออก ถ้าเองไม่มีลมหายใจเองทำไม่ได้แล้วเพราะเองตายแล้ว เพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตอยู่เองยินเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน ไปไหน เองสามารถจะเอาคลื่นพวกเนี้ย เข้ามาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุเพราะจิตเองปรับธาตุ จิตเองเนี่ยดูแลธาตุอยู่ ที่เอาคลื่นมาดีๆเนี่ย กรรม หรือป่วยเนี่ย มันก็ค่อยๆหายทั้งนั้น ถ้าเองนึกไปทางโลกนะ อารมณ์ทางโลกนะอารมณ์หงุดหงิดนะ จิตเองรับมาถามว่าธาตุมันปกติไหมมันยิ่งเพิ่มโรคเข้าไปนะจ๊ะ เพิ่มโรคที่เป็นเข้าไป เพราะฉะนั้นโคตรโคตรง่ายเลย คนที่มาที่นี่ หามมาก็เยอะ หายก็เยอะ ตายก็น้อยใช่ไหม มีตายมั้งไหม มีอยู่แต่น้อยใช่ไหม ไอ้ที่ตายที่ตามอายุไข เขาเขาไม่ยอมขอ คนป่วยต้องขออายุ หลวงปู่ขอขอสิบปียี่สิบปีห้าปีแล้วแต่ หนูจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย หนูจะเป็นประโยชน์อย่างเนี้ยอย่างที่ยายเนี่ยอธิบายนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ แล้วชีวิต <coughs> ไม่ดีเป็นไปไม่ได้หรอกนะ หลวงตาไม่เชื่อนะเมื่อก่อนนะสวดมนต์แล้วจะรวย น่าสวดไตรสรณคมเนี่ย พอหลวงตาเจอหลวงพ่อท่านก็ให้พระองค์หนึ่งเองสวดมนต์เนี่ย ห้ามหนีจากพุทธมนต์ห้ามหนีจากข้าด้วยเองคิดทางโลกเองก็กลับมาอยู่กับพระ หลวงตาอยู่ในศาลเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลยนะ มีครูบาอาจารย์หลายองค์จะให้เรียนศาสตร์โน้นศาสตร์นี้หลวงตาไม่เรียน ไปถามหลวงพ่อ ผมเรียนได้ไหมขนาด ไปถามท่านอยากมีฤทธิ์ท่านยังไม่ให้ทำเลย ท่านมันไม่เหมาะหรอกชาตินี้ท่านบอก ชาตินี้นะ โลกมันกำลังจะเปลี่ยน เองอยู่กับไตรสรณคมเนี่ยอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะท่านไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก เองสังเกตพวกที่เรียนศาสตร์อื่นนะนะ